อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนครับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ทุกคนรอคอยก็จะเริ่มเปิดฉากขึ้นครับ วันนี้ขอบสนามฮะจะพาทุกท่านรีวิวยูโร สองพันยี่สิบสี่ เฉพาะที่กลุ่ม C ครับว่าจะมีทีมอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้าง และทีมไหนจะเป็นตัวเต็งผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ลองมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ ทีมแรกฮะขวัญใจมหาชนเลยทีมชาติอังกฤษครับเปิดหัวกันที่ชาติแรกอย่างทีมชาติอังกฤษครับขวัญใจมหาชนในโลกลูกหนังครับอดีตรองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากที่พ่ายเกมนัดชิงกับอิตาลีแบบน่าเจ็บใจครับแพ้จุดโทษนะยูโรครั้งนี้ฮะแน่นอนว่าทัพสิงโตคำรามหมายมั่นปั้นมืออย่างยิ่งที่จะกลับมาคว้าแชมป์ในเมเจอร์หลักให้ได้ครับหลังจากห่างหายความสำเร็จไปนานฮะนับตั้งแต่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นานมากนะฮะแล้วด้วยคุณภาพของนักเตะที่ลงตัวแทบทุกตำแหน่งทำให้บ่อนรับพนันถูกกฎหมายต่างพร้อมใจยกให้อังกฤษเนี่ยขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ศึกยูโรครั้งนี้ทันทีครับทีนี้ฮะมาดูรายชื่อนักเตะที่น่าสนใจของทัพสิงโตคำรามกันบ้างดีกว่าว่ามีใครบ้างเริ่มต้นด้วยศูนย์หน้าจอมถล่มประตูอย่างแฮร์รี่เคนครับที่เพิ่งคว้ารางวัลรองเท้าทองคำมาสดๆร้อนๆกระหน่ำไปถึง สี่สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม สี่สิบห้า นัดรวมทุกรายการให้กับทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับแถมในศึกยูโรรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับกดไปถึง แปด ประตูจากการลงเล่น แปด นัดรายต่อมาฮะบูกาโยซาก้าปีกตัวเก่งของอาร์เซนอลหากนับเฉพาะเกมทีมชาติเนี่ยซาก้าคือคนที่มีคะแนนเรตติ้งสูงที่สุดในทีมสำหรับรอบคัดเลือกครับโดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ ครับพร้อมฝากฝังผลงานไว้ที่ สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น เจ็ด เกมครับก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่โดดเด่นในนามทีมชาติเท่านั้นครับเพราะผลงานส่วนตัวกับสโมสรก็ยอดเยี่ยมเช่นกันครับโดยซาก้าเนี่ยยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการครับผ่านไปแล้วสองคนนะครับมาดูคนที่สามครับคนนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้ใครครับฟิลโฟเดนเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่เพิ่งจบไปครับโฟเดนนะฮะเป็นส่วนสำคัญที่พาทัพเรือใบเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันพร้อมกับตัวเลขครับถล่มตะข่ายถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ห้าสิบสาม นัดรวมทุกรายการแต่ในทางกลับกันครับฟอร์มกับทีมชาติเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่โดยเฉพาะในเกมรอบคัดเลือกครับโฟเดนไม่สามารถยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวทีนี้มาดูรายต่อมาครับนี่ฮะเหมาะสมที่จะเป็นทีมเต็งอย่างยิ่งเพราะเขามีชายที่ชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมเพลย์เมเกอร์ดาวดวงใหม่ของทัพสิงโตคำรามซึ่งซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยเจ้าตัวระเบิดฟอร์มโหดครับกดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์รวมทุกรายการให้กับทัพราชันชุดขาวถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดในยูโรครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับหากจูดพาทีมชาติอังกฤษถลิงบัลลังก์แชมป์ในศึกยูโรครั้งนี้แน่นอนว่ารางวัลบัลลงดอร์คงหนีไม่พ้นเขาอย่างแน่นอนครับนอกจากจะมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้วครับฟอร์มการเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของอังกฤษก็จัดว่าไฉไลไม่แพ้กันเก็บชัยไปถึง หก นัดเสมอ สอง สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแถมยังยิงคู่แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูเสียไปเพียง สี่ ประตูเท่านั้นจบอันดับแชมป์กลุ่มได้แบบส บายๆเลยครับแม้ว่าชื่อของกุนซืออย่างกาเรต เซาเกตเนี่ยจะยังถูกตั้งคำถามครับแต่ด้วยขุมกำลังของทีมชุดนี้หากไม่มีอะไรพลิกโผเนี่ยตำแหน่งแชมป์กลุ่มคงหนีไม่พ้นทัพสิงโตคำรามอย่างแน่นอนครับทีนี้ฮะมาดูทีมต่อมาครับทีมชาติเดนมาร์กครับแม้ว่าทีมโคนมครับจะไม่ได้มีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์เหมือนทีมอื่นๆแต่ด้วยระบบทีมอันแข็งแกร่งภายใต้การคุมทัพของแคสเปอร์ยูมันเนี่ยที่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เขาพาเดนมาร์กเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้เลยทีเดียวนะฮะอีกทั้งผลงานของเดนมาร์กในรอบคัดเลือกก็ยอดเยี่ยมเอามากๆครับเก็บชัยชนะได้ถึงเจ็ดเกมเสมอหนึ่งแพ้สองจบด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่มได้เช่นเดียวกันทีนี้ครับมาดูนักเตะที่น่าสนใจของทัพโคนมกันบ้างครับรายแรกฮะคงหนีไม่พ้นคริสเตียนอีริกเซนที่เป็นดั่งหัวใจของทีมแม้ว่าสภาพร่างกายของเขาครับจะไม่ได้ฟิตปั๋งเหมือนสมัยหนุ่มๆครับแต่คลาสของพี่แกยังคงถูกจัดอยู่ในระดับ world class ไม่เปลี่ยนแปลงครับทั้งการจ่ายบอลอันแม่นยำหรือแม้แต่ลูกยิงไกลก็ยังเป็นทีเด็ดให้เราได้รับชมอยู่เสมอแม้อายุจะปาไปที่ สามสิบสองกะรัตแล้วแต่ถ้าดูจากเรตติ้งทั้งของทีมชาติเดนมาร์กชุดนี้อีริกเซนก็ยังครองอันดับหนึ่งด้วยคะแนนเฉลี่ยสูงถึง แปดจุดศูนย์สาม เลยทีเดียวครับนอกจากนั้นครับอีริกเซนยังยิงได้หนึ่งประตูพ่วงกับสามแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดหกนัดครับรายต่อมาฮะราสมุสฮอยลุนกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแม้ว่าผลงานในระดับสโมสรเนี่ยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างแต่ผลงานกับทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยคงไม่มีคำถามใดๆเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยโอ้โหมันถือว่าสุดยอดเลยนะฮะฮอยลุนครับกดไปแล้วเจ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดแปดนัดในเกมรอบคัดเลือกครับเรียกได้ว่าผลงานไฉไลเป็นบ้าจริงๆฮะหากดูภาพรวมของเดนมาร์กครับพวกเขาก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบเคียงคู่ไปกับอังกฤษได้เหมือนกันครับทีมต่อมาครับทีมชาติเซอร์เบียต้องบอกว่าอยู่ในช่วงขาลงครับเพราะหากเราดูผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของเซอร์เบียอย่างฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับแข่งเซิร์ฟครับจบอันดับบ๊วยของกลุ่มเก็บได้เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เนี่ยเซอร์เบียก็ไม่สามารถผ่านเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายได้จบได้เพียงอันดับสามในรอบคัดเลือกแต่ทว่าครับยูโรครั้งนี้เนี่ยพวกเขาสามารถผ่านมาเล่นรอบสุดท้ายได้สำเร็จแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นของทีมต้องบอกว่าไม่น่าพิสมัยเลยครับเก็บชัยได้เพียงสามนัดครับจากการลงเล่นแปดนัดหลังสุดแพ้ไปถึงสี่เกมครับแต่ถ้าเรามาลองไล่ดูชื่อชั้นของนักเตะของเซอร์เบียเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยดูดีเหมือนกันนะเริ่มที่รายแรกครับดูซานทาดิตไม่ว่าจะไปเล่นกับทีมไหนก็มักจะเป็นเดอะแบกของทีมเสมอแต่ทว่าครับดวงกลับไม่สมพงกับทีมใหญ่สักเท่าไหร่ผลงานของพี่แกในซีซั่นที่ผ่านมาครับทำได้ถึงสิบประตูกับสิบสี่แอสซิสต์กับเฟเนบาเช่ส่วนผลงานกับทีมชาติครับในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาทาดิตก็ทำได้ดีไม่แพ้กันทำคะแนนเรตติ้งได้เป็นอันดับหนึ่งของทีมคะแนนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ แถมยังมีอีกสองประตูพ่วงด้วยสี่แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมดแปดนัดครับส่วนอีกรายที่มองข้ามไม่ได้ครับอเล็กซานดรามิโตรวิชดาวซันโวตลอดกาลของทีมชาติเซอร์เบียที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินในลีกซาอุดิอาระเบียกับอัลฮิลาลครับกระหน่ำไปถึง สามสิบเก้า ประตูกับ แปด แอสซิสต์รวมทุกรายการเป็นรองแค่เพียงคริสเตียโน Ronaldo คนเดียวเท่านั้นครับนอกจากนี้ฮะมิโตวิชยังมีดีกรีฮะพาทีมจบด้วยการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้อีกด้วยครับส่วนผลงานกับทีมชาติเซอร์เบียในรอบแบ่งกลุ่มก็ถือว่ายอดเยี่ยมทำไป ห้า ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด เจ็ด นัด ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของขุนพลเซิร์ฟครับต้องบอกตามตรงว่ายากเหมือนกันที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้แม้ว่าชื่อชั้นของนักเตะจะดูดีก็ตามแต่ถ้าหากมองในมวลรวมครับมันยังดูไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในรอบที่ผ่านมาครับปิดท้ายที่ทีมชาติสโลวีเนียแม้ว่าชื่อชั้นและตัวผู้เล่นจะดูเป็นรองทั้ง สาม ทีมที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แต่ถ้าเรามาวัดในเรื่องของฟอร์มการเล่นในรอบคัดเลือกดูจะเป็นรองแค่ทีมชาติอังกฤษเท่านั้นครับเพราะว่าสโลวีเนียฮะจบด้วยการเป็นอันดับสองในรอบคัดเลือกส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเดนมาร์กครับเป็นรองแค่ head to head เท่านั้นส่วนจำนวนผลต่างประตูได้เสียครับเป็นทางสโลวีเนียที่ทำได้ดีกว่าเดนมาร์กครับบวกถึง สิบเจ็ด ประตูส่วนนักเตะที่อยากพูดถึงคงจะมีแค่เบนจามินเซตโก้ครับศูนย์หน้าร่างยักษ์ของแอร์เบไลป์ซิกที่ทีมใหญ่ทั่วยุโรปเนี่ยต่างพากันตามจีบหากพูดถึงฟอร์มการเล่นของดาวเตะรายนี้กับสโมสรครับคงหนักไปที่การเป็นตัว rotation เสียมากกว่าเพราะว่าเขาครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง สิบเจ็ด เกมเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นครับเซตโก้ก็ยังฝากฝังผลงานได้ถึง สิบสี่ ประตูในลีกครับจากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดส่วนในนามทีมชาติครับเซตโก้เป็นหัวใจสำคัญของทีมในการผลิตสกอร์โดยในเกมรอบคัดเลือกครับเจ้าตัวทำไปถึง ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด เก้า เกมทางด้านนักเตะรายอื่นๆครับก็มีเพียงแค่ยานโอบลักผู้รักษาประตูตัวเก่งของทัพตาหมีแอตมาดริดครับส่วนรายอื่นๆยังดูไม่ค่อยมีใครโดดเด่นสักเท่าไหร่หากมองถึงการเข้ารอบต่อไปของทีมชาติสโลวาเนียว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับคงต้องบอกว่าแอบลุ้นได้เล็กๆเหมือนกันครับและนี่คือภาพรวมของยูโรฮะสำหรับกลุ่ม C คุณดูแล้วคิดว่าใครจะเข้ารอบบางทีอังกฤษอาจจะเป็นแตงแต่ว่าตกรอบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะลองคอมเมนต์บอกเราได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูแล้วชอบจ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับขอบสนาม